เรื่องจิตสำนึกเนี่ยถ้าไม่มีมันไม่มีแต่แรก ถ้าไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นน่ะผมว่าอยู่เฉยๆง่ายที่สุด เพราะคนฟังผมบางทีผมฟังแล้วรู้สึกว่าเปลืองอินเทอร์เน็ต
เออ
หรือว่าเปลืองแบบกระดูกหูชั้นในอะไรอย่างเงี้ย การที่มีอะไรแล้วใช้อารมณ์ใช้คำหยาบคายพิมพ์ไปเนี่ยมันง่ายครับเพราะว่าตอนเด็กๆแม่อาจจะอุ้มและเขย่าแรงไปหน่อย
เออ อุ้ยตาย
ทำให้สมองมันกระแทกกระโหลกข้างหน้าเลือดออกมากลูกก็เลยโง่พอโง่เสร็จปุ๊บมันก็ขาดความสันทัดในการระงับอารมณ์ ก็ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่จะใช้เหตุผลในการพูดได้
อุ้ยตาย
Baby ฉันพูดลอยๆ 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 Yeah เพลงนี้ไม่ได้พูดถึงใครแต่ก็อยากจะรับมึงก็รับไปนะเรื่องมึงพวกกูไม่สนใจตั้งแต่ออกจากบ้านก็ไม่สนใครละ ทำมาเป็นตีสีแต่ก็ไม่มีแล้วมึงทำไงนะ เห็นว่ากูไปได้ดีคิวก็เริ่มมีมันก็รีบเลยนะ And I don't give a fuck อยากเข้าจังหน้าไอ้สัส มึงคงคิดว่ากูแค่กูต้องแค่มันแน่มึงมั้งกูทำให้มึง insecure ให้มึงเลิกเบี้ยวกันนี่ค่อยมาวัดมึงคิดว่าชีวิตมันคงดีมากเชียวแต่มึงแหลกเรื่องเดียวไอ้พวกไม่มีคนรัก Baby ฉันพูดลอยๆ Baby ฉันพูดลอยๆ Baby ฉันพูดลอยๆ
เธอเห็นว่ากูนั่งนิ่งๆ กูไม่ได้ยิงแต่กูกำลังลอย และกูไม่ได้อยากด่าใครแต่กูพูดตามใจที่มันกำลังลอย กูนั่งกันอยู่ใน เอ็ม ที อยากจะชวนคนดีให้มาช่วยกันซอย แต่บางคนแม่งบอกว่าเป็นเพื่อนซีแต่พอเห็นก็เสือกทำตาลอย ลอยหน้า ลอยตา กูขอให้มึงตายคาฟอยทำตัวเหมือนจะมีบทบาทแต่กูแนะนำให้มึงไปตลกหกฉากอะเข้าใจนะมึงนะอดอยากแต่จะไม่สงสัยถ้ามึงจะตบปากอะอะตบหน้าอะตบฝากตบแม่งให้ฟันร่วงหมดปาก
กูอยากจะรู้ว่าจะมีใครร้อนพักนี้กูสาเวกกายพร้อมใจพร้อมถ้ามึงไม่พอใจก็ไปฟ้องไอ้น้องบอกว่าพี่มึงรู้ว่ากูวิ่งไปช้อนมึงคงไม่ชินที่กูมาแบบดิวแต่ไม่ว่าแบบไหนกูก็มาแบบคิวเจอกับคนแบบมึงบอกเลยแบบชิลมีมึงทักมาบอกเลยแอบดิวลอยมึงสู้ๆแบบว่า วาย ทู เค พวกเรากัดล้อตอนกูเซออลิกอนและที่กูเพลมีกับเมียมึงกับเราและที่กูเทคนอย่างมึงไม่น่ายกมือไหว้ถ้ามึงมีคำถามให้มึงยกมือได้ไม่ต้องมีแผนเจอมึงคือง่ายหมัดขวาคือหนักไม่ถนัดคือซ้ายเฮีย
ฉันพูดลอยๆ Baby ฉันพูดลอยๆ Baby ฉันพูดลอยๆ Baby ฉันพูดลอยๆ
หน้าตามึงก็ดีแต่สันดานอย่างนี้นี่กูพูดลอยๆ
บางคนแม่งบอกเป็นเพื่อนกันแต่มันหวังแค่ตังค์อันนี้พูดลอยๆ
อย่างมึงก็ไม่ดีแค่รวยแต่ทำตัวหัวไอ้นี่ก็พูดลอยๆไม่อยากเลิกมากันเนมเอ็มทีแล้วก็แกฉันนี่แดกมึง
ไม่ยราบมากันเนมเอ็มทีแล้วก็แก้วใช้นี่แดกมึงขาดลอยไอ้เหี้ย
หา
พี่ครับผมยอมรับว่าผมตวงติงพี่ แต่พี่ก็ตวงติงผมเหมือนกันต่างคนต่างตวงติง เสมอกันหนึ่งหนึ่ง ต่อเวลาตวงติงไหม พี่ตวงติงผมนะผมก็ตวงติงพี่ อันนี้แล้วผมก็ยอมรับเพราะพี่มาตวงติงนี่ ต่างคนแล้วก็ต่างตวงติงเสมอกันอะหนึ่งหนึ่งเห็นหน้าพี่ยังตึงๆจะต่อเวลาก็ได้นะพี่ อ้าวต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่ต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมยังสวยอยากมีเรื่องใช่ไหมผมอยู่ของผมดีๆแล้วพี่ไปดีดมาจากไหนมาบอกว่าพี่ไม่ชอบแล้วผมต้องชอบพี่ใช่ไหมเปิดก่อนได้เปรียบก็จริงแต่ระวังได้โปรดนั้นรู้บ้างไหม
ให้มันยึกยักไม่อยากจะงัดหลอยแม่งเข้าพับแล้วตบไปฟันหล่อเข้าไปจับสองทีแบบว่าไม่ต้องขอมึงซะจะงับมันเกิดที่ใดหนอเชิงมวยไทยมึงระวังเถอะเตรียมสับเลือดเบอร์เพราะมันกำลังเลอะทำมาหลายคนก็จะไม่เนอะมาเฟียไม่กลัวไอ้สักกูมาเยอะ
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆอยู่ไหนกูโดนลุมไล่ไอ้สัตว์แม่งมาเยอะเกินกูไม่น่าไหวต้องวิ่งหนีก่อนนะเนี่ยจะสู้ไปเฮียลูกโม่อย่างใสและผมขอโทษนะพี่ขอกลับนะพี่ตักพี่ได้ไหม ไม่เอาแล้วพี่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 ผมแค่ล้อเล่นพี่ แต่ว่าพี่เปิดก่อนนะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าพี่มีมีด พี่ตวงติงผมนะผมก็ตวงติงพี่และนี่ผมก็ยอมรับว่าพี่มาตวงติงนี่ต่างคนแล้วก็ต่างตวงติงเสมอกันหนึ่งหนึ่งเห็นหน้าพี่ยังตึงๆจะต่อเวลาก็ได้นะพี่ ต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่ต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมพี่ต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่ต่อมาต่อมาต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมพี่อ่ะต่อมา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 ต่อเวลาตวงติงไหมพี่
ยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล ยิ่งใหญ่ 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 ยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา แต่ว่าเกิดมาเป็นขี้แพ้ความฝันนั้นยังไกลตา แต่วันหนึ่งวันใดไม่ช้าความฝันนั้นคงไม่ไกล
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
กูน่ะหอสันยิ่งกว่าสเปอร์ไซยาควายหน้าในกูก็จะไม่ไหวหน้าฆ่ามึงตายเป็นยิ่งกว่ายาฆ่ายาฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนกับโกคูเดสกูกระแทกจนกระโหลกพวกมึงยุกเงินและทองของที่เป็นแพงมึงยังหามาได้ไม่เท่ากู yeah ดักสัตว์เลยนึกว่าดีซี yeah หลีกไปเวลามึง see me yeah ใครบอกว่ากูไม่ไม่ดี yeah กู headshot แล้วบอกว่าจีจี yeah บนตีกูไนกี้ยำหน้ามึงเละเหมือนกับตอนกูยำกี้บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีช่วยเลิกเอากันสักที
อยากใส่แอร์ฟอร์สไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากจะเตะหน้าแบบว่าจังๆอ่ะเขาแบบเสียงดังๆฟังแล้วแบบแน่นๆแหมถ้ามึงล้มแล้วหน้ามึงแนบกับพื้นนะหืมแต่มาเคนส้นตีนให้แบบแม่นๆเห็นมึงโชว์เฟี้ยวอยากเดี่ยวอย่าแพร่มเห็นมึงโชว์พาวเรากับหมาแต่มึงแง้มรามคมคมคุณภาพดีๆไม่เหมาะกับนายตรงคนอย่างแม่งอยากใส่จอแดนไปย่ำหน้ามึงจังเจอกันต่อหน้ามึงใหญ่เพื่อนมึงบังนะตัวกูเล็กกว่าแต่รอหน้ามึงพังเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบดิเพราะกูคิดถึงมึงจังเห็นมึงอยากเกิดเดี๋ยวกูจะเป่าให้ดับขอแค่ทีเดียวสัญญาจะเอาให้หลับแบบว่าคาตีนกูไม่มีซีนให้สับมึงอยากหลับเพราะคู่ไหนก็เลือกเอาไอ้สัส
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยสันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ช้างยาวมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งชัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
ใหญ่มึงเดือดเวลาที่เลือดมันขึ้นมาหน้าเพราะว่ากูสร้างกสดาที่ยังไม่เชื่อมึงลองเข้ามาตอนนี้กูล่างซุปเปอร์ไซยาจะฝากส้นตีนไปไว้ที่หน้าสุดมึงไม่ได้แค่เศษสวะสุดท้ายต้องทิ้งมันลงขยะแล้วกูไม่สนมาจากไหนแล้วใครจะพาพวกมึงเข้ามาเพราะเวลาเดียวที่มึงจะไปคือเวลาที่มึงโดนกูฆ่าพวกมึงหัวเราะที่กูดูแปลกกูขำที่พวกมึ ธรรมดาไม่ต้องฟ้องแม่เรานอนร้องไห้เดี๋ยวช่วยตีมาซ้ำน้ำตายไอ้สัตว์ อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงจีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สัตว์ทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ทางยาวมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยั่วเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่ไนกี้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงมันใส่สัตว์มาทำเป็นดึงหน้าตึงสไตล์กูเปรี้ยวแต่มันทำให้มึงหน้ามึงยั่วเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกล่างหนึ่งไอ้เหี้ย
กินร้อนช้อนกลาง เห็นหน้ามึงแล้วใจกูร้อนนักช้อนคางว่ะ กินร้อนช้อนกลาง เห็นหน้ามึงแล้วตัวกูร้อนจะเข้าไปช้อนคางว่ะ
ช้อนแม่ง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  ช้อนแม่ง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 ช้อนหน้าแม่งเลย
ช้อนแม่งเลยดูกูแซบเองมากับเพื่อนก็จะนักเลงอยู่คนเดียวร้องเองเองตูดเมียมึงแม่งโคตรเด้งกูไม่เป็นมิตรไม่ต้องเรียกกูว่าโบเจอกันต่อหน้าถ้วยหาไม่ต้องโชว์อีกสักกี่ปีมันก็เหมือนยังไม่โตอยู่ภูวิลล่าต่อไปเธอบุคีโมมึงทำได้ก็แค่ปากดีช้อนหน้ามึงไปสักสองทีส้นตีนกูนี่ก็แจกฟรีอยากได้เปล่าเข้ามาเอาเด้อย่ามาทำเก๊กมึงจะโดนลูกตะกัวมองหน้าให้นายคนหรือตะกวดกวนส้นตีนมึงจะโดนกูหวดส่งมึงไปให้มึงไปนอนฟังพระสวด
ช้อนแม่ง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  ช้อนแม่ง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 ช้อนหน้าแม่งเลย
เดี๋ยวกูช้อนให้สัตว์ถ้าเป็นปากดี มีเฮียอะไรมาต่อหน้ากูนี่ไปอย่างมึงต้องได้เจอของดีกูให้ฟรีสักทีก็ดีสัตว์ให้มึงไปทำหน้าใหม่ดิยันฮีเพดิกีมีก็แดกกันเข้าเพจไอ้พวกสัตว์ต่อหน้าทำเป็นหง่อหลังจอในเก่งจัดกูรู้พูดเฮียอะไรแต่มึงจะโทษกดสัตว์สัตว์นางบอกเลยกูยังรู้สึกเสียดายหมัดหมากัดกูไม่จำเป็นต้องกัดต่อปากดีไม่เลิกเดี๋ยวได้นอนในกระสอบชอบหน้ามึงจังเวลาที่มึงตอแหลถ้ามันรู้ดีจังก็พูดต่อหน้ามาเย็ดแม่ตอนรับหลังนี่มึงเก่งกว่าใครๆพูดอะไรไปทั่วโถไอสัตว์น่าไม่อายคนที่เชื่อมึงก็คงมีแต่ฝูงควายถ้าเทียบกับกูไม่เห็นว่าชีวิตมึงมันดีตรงไหนเฮีย
กินร้อนช้อนกลาง เห็นหน้ามึงแล้วใจกูร้อนนักช้อนคางว่ะ กินร้อนช้อนกลาง เห็นหน้ามึงแล้วตัวกูร้อนจะเข้าไปช้อนคางว่ะ
ช้อนแม่ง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  ช้อนแม่ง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 ช้อนหน้าแม่งเลย
เดี๋ยวกูประกาศงัดแม่งเข้าตรงกลางปลายคางในปากบนกับปากล่างเกิดมาชนกันและเก็บปากงานรับการก็มึงกันไปใช้งานแต่มึงอาปากความประกาศการกูมันยังก็หมดจะเหลือฟัดทำมากระบักก็สิ่งที่มึงไม่เหลือกันเก็บกดอดกลั้นกันจนเกิดอาการรอแต่ช็อตบึงบรรดาตลบาบึงในการช้อนหมัดยัดเข้ากลางขมาบจนก็กูจะหมดแรงช้อนเข่ายัดเข้ากลางกระเดือกจนกว่าสติมึงหมดลงช้อนเพื่อนมึงด้วยได้เข้ามาเสือกซัดจนเพื่อนมึงหมดลมตอนพวกกูพูดว่าเอาจริงเวลาของมึงก็หมดลง
お前はもう死んでいる。何？
ช้อนแม่งช้อนแม่ง
Shot man, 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 shot man.